คุณผู้ชมคะ อย่างที่ทราบกันดีนะคะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเราต้องรักสุขภาพใช่ไหม แล้วหลายท่านก็คงจะเคยได้ยินแล้วเนาะว่าถ้าลำไส้เราดีสุขภาพของเราเนี่ยก็จะดีดีตามใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นค่ะวันนี้นะคะเมย์ก็จะพาคุณผู้ชมมาพบกับอีกหนึ่งเมนูที่จะช่วยให้ลำไส้ของเราเนี่ยมีสุขภาพที่ดีขึ้น แล้วก็เป็นเมนูที่ตอนนี้เนี่ยกำลังได้รับความนิยมมากๆเลยกับชาหมักคอมบูชานั่นเองนะคะ โดยเมย์จะชวนเชฟโอนะคะจากร้าน O'ganic Concept ค่ะมาเป็นผู้หมักชาให้เรานะคะว่ามันจะหน้าตาเป็นยังไงแล้วรสชาติเป็นยังไง สวัสดีค่ะเชฟโอค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชฟโอคะชาหมักคอมบูชานี่ถ้าเมย์พูดผิดนี่เมย์นึกถึงชาบูเลยนะ ห
โอ้อันนี้
ิวโอ้ไม่ใช่ ก็คือตัวชาหมักคอมบูชาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยประโยชน์ของชาหมักจริงๆมันมีอะไรบ้างอะคะ
<laughs> ค่ะ หลายๆท่านเนี่ยมีอาการป่วยไม่ว่าจะเป็นภูมิแพ้
ค่ะ ค่ะ
สิวขึ้น
อ่า
อ่าขับถ่ายเอ่อไม่ดี หรือแม้แต่กรดไหลย้อนเนี่ยก็มาจากลำไส้นี่แหละ
ค่ะ อืมก็คือลำไส้เราอาจจะมีปัญหาโดยที่เราไม่รู้ตัว
ใช่ ซึ่งเป็นเรื่องที่จำเป็นที่เราต้องเติมจุลินทรีย์ที่ดีเนี่ยเข้าไปทุกวัน
ค่ะ อ่า
นะคะ เพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยเราทานอาหารหลากหลายประเภทอาจจะทำลายจุลินทรีย์ที่ดีที่เราผลิตเองทุกวัน
ค่ะ
แต่อาจจะไม่เพียงพอ
อย่างนี้เนี่ยเราสามารถหมักทำเองได้ที่บ้านด้วยใช่ไหมคะ
ทำเองได้ที่บ้านขั้นตอนไม่ได้ยุ่งยาก แต่อาจจะต้องเตรียมของเล็กน้อยนะคะ
อืม โอเคงั้นเดี๋ยวให้เชฟโอเนี่ยแนะนำสำหรับวัตถุดิบส่วนประกอบในการนำตัวชาเนี่ยมาหมักให้เป็นสูตรของชาหมักคอมบูชาเลยค่ะ
ได้ค่ะ ก่อนจะทำคอมบูฉะนะคะ เราต้องมีอุปกรณ์นะคะ ก็คือโหลแก้วนะคะเน้นว่าต้องเป็นโหลแก้วนะคะ
ค่ะ
ไม่ควรจะเป็นโหลที่เป็นโลหะ หรือจะเป็นพลาสติกนะคะ
อืม ทำไมอะคะ
เพราะว่าด้วยความที่คอมบูฉะเนี่ยมีกรดอ่อนๆนะคะ ก็จะเซนซิทีฟกับสแตนเลสหรือเหล็กอะไรแบบนี้
อ๋อ
ไม่ควรไม่ควรใช้ภาชนะหรือสัมผัสอะไรแบบนั้นนะคะ
ก็คือเป็นแก้วดีกว่าในการหมักคอมบูชาอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ่าใช่ค่ะ ก็จะมีหม้อต้มนะคะมีน้ำสะอาดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยก็ตัวนี้นะคะ
อ๋ออันนี้คืออะไรเอ่ย
เรียกว่าน้องสกูบี้ ตัวสกูบี้เนี่ยเป็นยีสต์ชนิดหนึ่ง
ค่ะ
เป็นจุลินทรีย์นะคะ
ค่ะ
ยีสต์ชนิดหนึ่งที่ดีต่อลำไส้นะคะ
ค่ะ
ก็คือได้มาจากการหมักผลไม้นะคะ ถามว่าสกูบี้ทานได้ไหมทานได้นะคะ
ทานทานแบบนี้ได้เลยเหรอคะ
ใช่ แต่อาจจะต้องล้างหลายๆรอบนิดนึง เพราะจะมีความเปรี้ยวอยู่นะคะ
อืมโอเคค่ะ
โอเค ถ้าไม่มีสกูบี้จะทำเป็นคอมบูชาไม่ได้นะคะ
อ่าคืออันนี้ก็คือหัวใจหลักเลยในการทำคอมบูชา
ใช
โอเค่ค่ะ
ขั้นตอนแรกเราจะทำน้ำน้ำน้ำหมักก่อน
อ๋อน้ำหมักก่อนโอเคค่ะ
โดยการต้มน้ำก่อนนะคะ ใส่น้ำลงไปค่ะ คือจะต้มให้เดือดเลยนะคะ
อืม
น้ำเดือดแล้วใส่ชาปิดไฟ เราจะไม่ต้มใบชาแบบนั้นนะคะ ก็คือปล่อยให้เขาเอ่อออกมานะคะ
อืม
คนนิดนึง
ใช้ระยะเวลานานไหมคะกว่าที่เราจะรู้สึกว่าโอเคตัวใบชา
อ่าประมาณสิบนาทีค่ะ ตัวนี้เป็นน้ำตาลทรายแดงออร์แกนิกนะคะ หรือใครอยากใช้น้ำตาลทรายขาวก็ใช้ได้นะคะ
แล้วก็พอเราเคี่ยวจนน้ำตาลละลายเรียบร้อยก็เทใส่โหลได้เลยเหรอคะ
อ่า ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเทใส่โหลนะคะ โหลที่ทำความสะอาดแล้วก็ฆ่าเชื้อเรียบร้อย
ตอนนี้นะคะเราก็เทตัวน้ำใบชา
ใช่ค่ะ
ลงโหลเรียบร้อยแล้วก็คือให้อยู่อุณหภูมิปกติ
ใช่ค่ะ ก็จะอยู่ที่ไม่เกิน
ค่ะ
สามสิบ องศานะคะโอเค
ค่ะขั้นตอนต่อมาหลังจากที่ได้อุณหภูมิและ
อ่า ได้อุณหภูมิแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้องสกูบี้ของเราลงไปในชานะคะ
ค่ะ
เราต้องจำเป็นต้องใส่หัวเชื้อลงไปด้วยนะคะ ให้มันมีความเปรี้ยวมีความเป็นกรดนิดนึงนะคะ แล้วก็ค่อยใส่น้องลงไป
อ่าตัว
อ่า นี่นะคะใส่ลงไปเลย
จุลินทรีย์ที่มีอยู่จะได้ไม่ตายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
หมักไว้หรือว่ายังไงคะ
ก็ หมักประมาณ เจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด วันผ่านไป
นี่
ยี่สิบเอ็ด วันนะคะ ก็จะได้คอมบูฉะหน้าตาแบบนี้นะคะ
อ่า
ตัวแรกที่เราใส่ลงไปจะเป็นตัวที่อยู่ชั้นข้างล่าง
อยู่ข้างล่าง
อ่า ส่วนชั้นที่สองข้างบนเนี่ยที่เหนือผิวน้ำเนี่ยก็คือเกิดขึ้นมาใหม่
ค่ะ อืม
นะคะ เราสามารถนำไปหมักต่อได้เลยนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูอ่า
ได้ค่ะอ่ะเราก็ทำการ
แบบ
แยกตัวเนื้อกับน้ำออกใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ โอเคเดี๋ยวเราจะมาหมักต่อนะคะ
โอเค
วิธีการหมักนะคะก็คือ เอ่อ หั่นผลไม้นะคะ เป็นชิ้นเล็กๆ ใส่ไปในขวดแบบนี้
แล้วก็ใส่ใส่ลงไปใน
อ่า เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวจะใส่เป็นน้ำนะคะ ที่เราหมักเรียบร้อยแล้ว
ได้ ตัวน้ำนี่เราเทถึงระดับปริมาณไหนเอ่ย
ประมาณ สามในสี่ของขวดค่ะ
อืมสามในสี่
หรือครึ่งเกินครึ่งมานิดหนึ่งได้นะคะ โอเค
ก็คือจะประมาณนี้นะคะปริมาณที่เราใส่
อ่า หรือเยอะประมาณนี้ก็ได้นะคะโอเค
โอเคค่ะ
แล้วทีนี้ก็หมักต่อประมาณ เจ็ด วัน
เดี๋ยวเชฟจะเสิร์ฟตัวชาหมักคอมบูชาคู่กับน้ำแข็งเย็นๆให้เราได้ดื่มแบบสดชื่นสดชื่นกันค่ะอ่ะนี่ค่ะคุณผู้ชมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับชาหมักคอมบูชาเป็นไงหน้าตาน่าทานมากเลยนะคะแล้วบอกเลยว่าถ้าได้ดื่มแล้วเนี่ยสดชื่นดีต่อสุขภาพลำไส้เราแน่นอนถูกไหมคะเชฟ
ใช่ค่ะ
ยังไงคุณผู้ชมเนี่ยอยากจะลองทำดูก็ทำตามได้นะคะซึ่งวันนี้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณเชฟโอมากเลยนะคะที่มาแนะนำวิธีการทำชาหมักคอมบูชาค่ะซึ่งถ้าเกิดว่าใครอยากจะทำตามเนี่ยเรียนเชิญได้เลยนะคะรับรองว่าคุณจะได้สุขภาพลำไส้ที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ